สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้วัน ที่เท่าไหร่โอ้ยจำไม่ได้ค่ะ เป็นโรคไอซัมเมอร์แล้วเพื่อนๆเอ้ยจำไม่ได้ มาเด้อค่ะเด้อ วันอะไรก็ช่างเนาะขอให้แซ่บๆด้วยกันจ้ะมาจากน้ำพริกปลาซาบะเนาะค่ะ มีพริกกระเทียมหอมนะคะ แล้วก็มะเขือเทศเนาะค่ะตำแล้วก็ ที่เขียวๆนี่คือใบสะระแหน่เนาะค่ะใส่ให้มีดูสีสันเขียวแดงเนาะค่ะ เขียวแดงแซ่บๆเนาะค่ะแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าเนาะค่ะ ปลาซาบะนี่แหละค่ะ เนี่ยเอามาใส่อันนี้ค่ะ แบบนี้แหละค่ะซื้อแบบสำเร็จมาเนาะค่ะขออภัยที่ให้ดู วันนี้บ่เห็นหน้ากันได้แล้วก็มีหมูยอเนาะค่ะ แล้วก็แตงแล้วก็ข้าวสวยร้อนๆเนาะค่ะมาเด้อจ้า บ่เห็นหน้ากันดอกค่ะมันเหนื่อยเนาะค่ะเพื่อนๆเหนื่อยก็เลย บ่ได้แต่งหน้าแต่งไอ <laughs> มาจ้าแซ่บๆ กรอบๆแตงกันเด้อกันจ้ะ กินข้าวเที่ยงน้ำพริกปลาซาบะแตงสดจ้ะแซ่บๆกรอบๆ คนก็เดินไปเดินมาฝนมันนี่ออกกี่ว่าจะออกไป เลาะป่าหาเห็ดก็เลยบ่ได้ไป แดดเดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้มก่อนเมฆมาเดี๋ยวฝนชาเดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็ ลมเนาะค่ะลมเนี่ยลมหนาวอะค่ะเหมือนลมยามเกี่ยวข้าวบ้านเราอะค่ะ ประมาณนั้น ก็เลยบ่อยากออกไปไหน เดี๋ยวดูอากาศดีๆก่อนวันศุกร์หรือวันเสาร์นี่แหละค่ะหรือวันอาทิตย์เนาะค่ะจะไป เลาะป่าหาเห็ดดำเห็ด เกาลักเห็ดผึ้งขาลายเนี่ยมันเริ่มจะออกแล้วค่ะแต่มันออกลาเนาะค่ะลามาก หรือว่าจะออกชุดสองก็ไม่รู้เพราะฝนมันไม่ค่อยมีช่วงนี้เนาะค่ะ ตั้งแต่น้ำท่วมมาจนทุกวันนี้ก็มีแต่มีอยู่จ้ะฝนแต่ว่ามันบ่ ชุ่มชื้นเนาะ ถ้าพื้นชุ่มชื้นนะเห็ดออกแน่นอนจ้ะทาง อิตาลีอะค่ะ แถบเยอรมันก็ฝนตกเพียงช่วงเนาะชุ่มชื้นเป็นช่วงๆค่ะ โอเคจ้าเพื่อนมากินจ้ะ มัวแต่เมามอย <laughs> แซ่บๆเด้อจ้ะลองไปทำดูจ้ะน้ำพริกปลาซาบะใครทำก็อร่อยจ้ะสูตรใครสูตรมันกิน ใครชอบเผ็ด หน่อยเผ็ดมากก็ว่าไปจ้ะตาม ที่ตัวเองชอบอย่าไปเอาแบบเป๊ะๆเลยจ้ะเพราะว่าคนทุกคนกินรสชาติไม่เหมือนกันเนาะค่ะเนาะ แซ่บ กินแล้วก็ติดแข้ว <laughs> ไปหาหมอฟัน เกี่ยวกับอันคราบหินปูนเนาะค่ะเพื่อน ปวดฟันดาแล้วก็สิไปหาหมอ หมอฝึกงานแกเอ้ย ช่างมาขูดฟันโล่งหมด แต่ก่อนฟันติดกันเป็นซี่ดีจัง ทีนี้ก็เลยไปขูดออกมา ฟันห่างกินอะไรก็ยากจ้ะ ตอนแรกเขาจะใส่ฟันครอบ แต่ว่าก็แพงนะคะ มันเถอะสังขารเนาะ มาเด้อจ้ะเด้อ แซ่บๆ ด้วยกัน น้ำพริกปลาซาบะ น้ำปลาร้าแซบนัว อย่าบอกใคร บ่ต้องใส่มะนาว บ่ต้องใส่น้ำตาล มะเขือเทศมันก็ออกมีรสชาติเปรี้ยวก็หวานเนาะค่ะ ช่วยได้ดีมากเลยค่ะ ไม่ต้องใส่อัน ใส่แต่รสดีอย่างเดียวเนาะค่ะ แค่นั้นล่ะ เกลือก็บ่ใส่จ้ะ เพราะน้ำปลาร้ามันเค็มอยู่แล้วเนาะ กำลังกินแล้วลงตัวอย่างดีเลยจ้ะ รถผ่านไปผ่านมาเปิดหน้าต่าง ให้มันลมเข้าเนาะค่ะ แซ่บเด้ แต่ว่าเผ็ด สำหรับเราเผ็ดนะ พริก 11 เม็ดเนาะค่ะ พริกสดเนาะค่ะ พริกจินดากับพริกขี้หนูสวนนะคะ เผ็ด 11 เม็ดนับดู แซ่บ เผ็ดแต่แซ่บ มาเด้อพี่น้อง แม่น้องไอดาและพี่วิไล น้องหอม น้องเยา ทุกคนจ้า พี่เอ็มเอ็ม พี่หนู เพื่อนแมว น้องฝน แม่ขวัญ มาเด้อจ้าทุกคน น้องแหวนเนาะค่ะ มา มา โอเค ขอตัวไปกินเนาะค่ะ คลิปนี้ก็จะสั้นๆ กลัวเพื่อนๆ เบื่อเนาะค่ะเนาะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์นะคะเนาะ เจอกันคลิปหน้าจ้า ขอให้ทุกคนมีความสุข อากาศเริ่มหนาวแล้วค่ะ ยังไงก็รักษาสุขภาพ รักษาตัวเอง ดูแลตัวเองดีๆ เด้อจ้ะ เจอกันคลิปหน้า วิดีโอหน้าจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ